ำหรับฝ่ายรุกนะครับ ก็ แน่นอนเนาะว่า ตัวแพทใหม่เนี่ยมันโหดมาก เราก็ยังแบนเหมือนเดิมนะ ไม่ใช่ฝ่ายรุกแล้วก็ปล่อยให้แบบ ผมจะเลือกแบนมัจฉาอเวจีนะครับ เพราะว่าเราลุกก่อนนะ ตัวที่เราจะต้องเลือกให้ไวที่สุดนะครับ กาเซียงหลุดไม่เป็นไร เลือกให้ไวที่สุดนะครับ คือโจหยินนะครับ เพราะว่าอะไร เพราะว่า 1 มันทะลุ เวลาเกาะป้องกันก็คือถุงเทพอุยซีนะครับ ถุงอุยซีสีแดงอ่ะ มันทะลุเกาะป้องกัน สามารถทำให้ติดสตันได้นะครับ ยิ่งเราสตันได้ไวมากเท่าไหร่นะครับ เราก็สามารถที่จะเล่น ตัวอะไรก็ได้อะ เพราะว่าเขาสตันนี่ ก็ตรงนี้มีอะไรบ้างที่หลุดใช่ไหม ก็แน่นอนครับ เสี่ยวเกี้ยวกับจิวยี่ อ้วนสุดอ้วนเสี้ยว แต่อย่าลืมนะครับว่าแพทใหม่นี้ มันจะต้องเปลี่ยนไปอีกเยอะเลย <coughs> ไฟมีไฟนะครับ ตัวสัตว์มีไฟนะครับ เราเล่นไฟก็ได้นะครับ ไฟก็ยังเล่นได้อยู่นะครับ แล้วก็ ถ้ามาอย่างนี้ก็เสี่ยวเกี้ยวไปเลยดิ นะครับ เรามีกันเนาะ เวลาเขาเลือกเตียวหุยมาเนี่ย มันจะโหดมากนะครับ เพราะว่ามันแรงอะ โคตรแรงเลย ก็รอดูครับว่าเขาจะเลือกอะไร <coughs> ม้าเฉียว กับ เราเล่นได้2ตัวนะครับ ก็คือตัวสตันเนาะ ผมเลือกโจหยินก่อนเลยแล้วกันเนาะ โจหยินตรงนี้ แล้วก็เป็นตรงนี้เขาสามารถเอาอ้วนสุดมาตัดได้นะครับ หรือว่าเราจะตัดอ้วนสุดเขา ตัดอ้วนสุดเขาแล้วกันครับ 2ช่องนี้ก็เลือกเล่นระหว่างนะครับ ริบองกับเสี่ยวเกี้ยวอีกตัวหนึ่งนะครับ หรือไม่ถ้าเขามีอะไรประหลาดๆมาที่อันตราย หรือว่าเป็นอ้วนเซี่ยวเราสามารถเลือกอีกตัวนึงครับ ผมก็เซตมาแล้วนะ สำหรับใครที่ยังไม่ได้ดูนะครับ วิธีการเซตรูนนะฮะ หรือว่าถุงแพรนะครับ ก็เข้าไปดูกันได้นะครับ ลองไล่ๆเข้าไปอ่านกันดูนะฮะ ซุนเซ็ก <coughs> ถ้าซุนเซ็กมาอย่างงี้ผมจะติดเตียวหุยไว้1นะครับ โอเค เพราะว่าโอเคสำหรับคนที่ยังไม่รู้เรื่องของสกิลของเตียวหุยนะครับ โอเคเรายังมีเกาะเนาะได้เทิร์น2เทิร์นนะครับแนวหน้านะฮะ เอ้ยใบแปลงร่าง นะครับสำหรับคนที่ยังไม่รู้สกิลของเตียวหุยนะครับก็เวลาเตียวหุยเนี่ยHP นะครับลดไป 10% นะครับอัตราการคินะครับจะเพิ่มประมาณ 5% นะฮะ แล้วก็ ถ้า เตียวหุยเนี่ยไม่มีโทสะนะครับ ทุกๆ 10% ของเลือดที่ลดเนี่ย มันเขาก็จะลดเลือด 10% เนี่ยกลายเป็น1โทสะนะครับสมมติ นั่นแม่งเลือกรีบองเลยฮะ แนวหน้าเนี่ยไฟ ลืมเลยโม้เพลิน ก็สำหรับ ตัวถุงนะครับใช้เป็นซุนเซ็กนะครับซุนเซ็กก็จะเข้ากับเตียวหุยพอดีนะ <coughs> รีบอง เขาไม่มีฮิวนะครับเราก็ไม่มีฮิวเนาะ มีเกาะ อ้วนเซียวมันในนี่เนาะ ไทสูจู้ต้องตายอ่ะ โอ้ยเกือบตาย เทิร์นแรกกันควบคุมไปครับก็เทิร์นที่2ก็ไทสูจู้ตายนะครับ จะเห็นว่าแรงมากนะครับสำหรับนั่นไงอ๋อไอตัวนี้ลืมอธิบายไปเป็นตัวสัตว์ตัวใหม่นะครับ ก็เวลา HP มันต่ำกว่าเท่าไหร่นะ 20% มั้งมันก็จะออกมาโยนระเบิดนะครับน่าจะ1รอบมั้ง ในตอนนี้เราก็ได้เปรียบนะครับเพราะว่า เรายังมี skill อย่างน้อยก็ไฟ3รอบอะ ตาหนึ่งไฟ3รอบเขาก็เนี่ยเห็นไหมเวลาแบบถึง turn ปุ๊บเขาก็จะแบบไฟนี่เด้งเต็มหัวเลย damage เนี่ยเห็นไหมเนี่ยซุนเซ็ก อยากให้เห็นตอนที่ เตียวหุยตายนะครับ ดันมานี่ โอเค นี่ครับจะเป็นลักษณะของดื้อรั้นนะครับ ก็คือจะอยู่ได้ประมาณ 2 เทิร์นเนาะ แต่ก็คงไม่ทันแล้วครับ ยังไม่เห็นเตียวหุยเล่นมากมายนักนะครับ โอเคครับ สำหรับ แพทใหม่นะครับ ก็จะมีความซับซ้อนมากขึ้นนะครับ ผมแนะนำว่า แพทนี้โจหยินโหดนะครับ เพราะว่าโจหยินสามารถเจาะทะลุเกราะที่มันกันควบคุมกันสตันได้นะครับ เลือกโจหยินไว้นะครับ รับรองฮะ มีโอกาสชนะสูงครับ สำหรับวันนี้ไปก่อนนะครับ